จอแท้แบตแท้ร้านนอกประกันมีไหมนะครับผมจะมีคำตอบให้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คุยกับช่างซ่อม iPhone คลิปที่ 7 นะครับมีลูกเพจถามเข้ามานะครับว่าจอแท้แบตแท้ร้านนอกมีไหมคำตอบคือมีครับผมใช้ดูนะครับเครื่องนี้ก็คือเครื่องแท้ๆนะครับเครื่อง iPhone เดิมๆจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับจอแท้ก็คือมาจากเครื่องแท้นั่นเองนะครับผมแบตแท้ก็เช่นกันนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับการเปลี่ยนจอจากร้านนอกก็มีทางเลือกให้ 2 อย่างนะครับคือจอแท้ๆที่แกะเครื่องเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นจอเทียบที่ราคาถูกกว่านะครับสำหรับเครื่องรุ่นที่มันเก่าหน่อยลูกค้าก็สามารถเลือกตัวเลือกที่ไม่ต้องการจ่ายเยอะก็คือเปลี่ยนจอเทียบที่มันใช้ได้นะครับคือยุคนี้นะครับต้องบอกว่าหมดยุคที่เราจะปิดบังข้อมูลลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าสามารถหาข้อมูลเองได้นะครับแล้วก็ร้านที่มีมาตรฐานนะครับเขาก็จะแจ้งลูกค้าตามตรงว่าจอที่เปลี่ยนคือจอแท้นะหรืออีกเกรดหนึ่งก็คือจอเทียบนะเพื่อแบ่งเป็น2เกรด2ราคานะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้เครื่องรุ่นใหม่ๆแล้วอยากได้จอที่มันเม็ดสีละเอียดสีคมๆเหมือนเดิมแล้วก็ทัชสกรีนดีๆทัชสกรีนทัชลื่นๆนะครับก็แจ้งที่หน้าร้านว่าต้องการเปลี่ยนจอแท้นะครับเราก็จะได้จอแท้นะครับผมอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่เราทำเครื่องตกนะครับแล้วแตกเฉพาะกระจกนะครับร้านนอกก็จะมีบริการลอกกระจกคือเปลี่ยนเฉพาะกระจกข้างหน้านะครับข้อดีของการเปลี่ยนกระจกก็คือจอ LED ยังเป็นจอแท้เดิมๆนะครับคุณภาพเท่าเดิมนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งการลอกกระจกราคาไม่แพงนะครับลองสอบถามดูนะครับหลายๆร้านส่วนใหญ่ก็ทำกันได้หมดแล้วนะครับผมก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่เราจะสามารถเปลี่ยนจอได้ในราคาที่ไม่แพงครับเราจะพูดถึงแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่แท้ก็จะเป็นลักษณะแกะ จากเครื่องออกมานะครับแต่ว่าในฐานะที่ผมเป็นช่างนะผมก็จะแนะนำว่าแบตเตอรี่ให้เปลี่ยนเป็นแบตใหม่ดีกว่าไม่แนะนำให้ใช้แบตเก่านำมาเปลี่ยนใหม่นะครับลองนึกภาพว่าแบตใหม่แท้ๆที่มาจากเครื่องนะครับถ้าเราแกะมันต้องใช้น้ำยาครับในการละลายกาวเพื่อถอดออกมานะครับแบตถ้าเราใช้ประมาณสัก2ปีนะครับกาวมันจะเริ่มเสื่อมการแกะก็จะง่ายแต่ว่าถ้าเป็นแบตใหม่ๆถ้าเราไปแกะออกมาเพื่อใช้งานผมไม่แนะนำในส่วนนั้นนะครับเพราะว่ามีตำหนิแน่นอนจากการแกะนะครับทางเลือกก็คือตอนนี้นะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนแบตทางเลือกแรกก็คือเข้าศูนย์เพื่อเปลี่ยนนะครับทางเลือกที่2ก็คือเปลี่ยนร้านนอกนะครับตอนนี้ต้องยอมรับว่าแบต OEM นะครับคุณภาพค่อนข้างสูงแล้วก็การที่เราจะเปลี่ยนแบตร้านนอกนะครับเราแค่สอบถามว่าแบตมีประกันให้นานแค่ไหนนะครับร้านทั่วๆไปส่วนใหญ่แบต OEM ในหลายยี่ห้อที่มีมาตรฐานเขาจะมีประกันให้1ปีนะครับถ้าประกันไม่ถึง1ปีก็เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเราก็เปลี่ยนในแบรนด์ที่เขาประกันให้1ปีร้านนอกประกันที่รับเปลี่ยนแบตส่วนใหญ่ก็จะประกันให้เรา1ปีกรณีที่แบตเสียหายก่อน1ปีก็เคลมฟรีได้เลยนะครับผมก็เป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับสำหรับเครื่องรุ่นใหม่ๆที่ยังมีประกันอยู่ก็แนะนำว่าให้เข้าศูนย์นะครับเครื่องรุ่นเก่าๆหน่อยที่หมดประกันมานานแล้วแต่ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับต้องการที่จะเปลี่ยนแบตก็สามารถเปลี่ยนร้านนอกได้นะครับคือทางเลือกมี2ทางก็คือเข้าศูนย์หรือก็เปลี่ยนที่ร้านนอกข้อดีของการเปลี่ยนร้านนอกก็คือราคาถูกนั่นเองนะครับผมคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่สงสัยว่าร้านนอกมี อะไหล่แท้ไหมนะครับก็อธิบายกันให้เข้าใจว่ามีนะครับก็คือเป็นอะไหล่ที่แกะจากเครื่อง iPhone นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ